Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh.
สิครับ <coughs> มาถึงบ้านก็ เห็นเมื่อเช้าตื่นมาก็ไม่ได้ไม่เห็นนะเพิ่งมาเมื่อกี้นี้มีของครับ สองกล่องครับมาส่งถึง นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะสิครับ เรามาแกะดูว่ากล่องปริศนานี่คืออะไร โอ้โห ของน้องจิโก้นะครับนะ น้องจิโก้ ส่งแคบหมู นะครับส่งแคบหมูมาให้นะครับนะ นี่ครับเป็นแคบหมูเอาไปให้น้องๆได้ทานกันนะสิครับ ของ จิโก้เจแปนนี่น้องชายเรานี่เอง มีแม่แอนสั่งไปพันหนึ่งแล้วก็ผมพันหนึ่งแล้วก็มี เอฟ ซี สั่งมาด้วยนะครับ <coughs> ซึ่ง มันจะมีอยู่ที่บ้านเมืองกาญด้วยไม่รู้ว่าจิโก้ส่งไปที่บ้านเมืองกาญด้วยหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราไปเอากันแล้วก็มีมีขนมบ๊วยนะครับขนมบ๊วย ขนมบ๊วยด้วยนะสิครับ แล้วไม่มีสองกล่องอันนี้อันนี้ของจิโก้สิครับฝากอุดหนุนจิโก้ด้วยนะครับติดต่อหาจิโก้เลยเดี๋ยวเราจะลักน้องๆไปกินถุงหนึ่ง <laughs> เพราะผมสั่งมาพันหนึ่งอะเงินผมเองนะเงินผมเองพันหนึ่งแม่แอนพันหนึ่ง ก็มี เอฟ ซี พันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลักกินห่อหนึ่ง นะ ส่วนนี้เป็นของมนโอมนะครับของมนโอมป่ะ ใช่ครับของมนโอมนะว่า มนโอมส่งบริษัทมนโอมส่งอะไรมาให้ผมเนี่ยแป๊บนึงสิครับเดี๋ยวผมไปเอามีดก่อน นะครับ เอามีดก่อน เพราะว่าต้องใช้มีด นะครับเดี๋ยวเรามารอดูครับ ไปในมีดนะสิครับไป เราไปดูกันครับว่า ไปดูกันครับว่า กล่อง ที่มนโอมส่งมาเป็นอะไร นะครับไม่รู้ว่าบริษัทมนโอมส่งอะไรมาให้ผมนะครับ นะครับ แป๊บนึงครับสิครับเดี๋ยวเรามาแกะกันนะว่า บริษัทมนโอมส่งอะไรมาให้ผม นะครับเห็นไหมครับเห็นไหม เอาแค่นี้พอนะ วันนี้นะครับผมจะเดินทางไปแมคโครสิครับไปซื้อขนมวันนี้เลยเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าไม่มีเวลาครับนัดกับอาจารย์เวชครับกับนัดของนัดกับ อิสระเอาไว้นะครับนะ อ่ะไม่ต้องละ เรามาลุ้นกันสิครับลุ้นตื่นเต้นว่ะ คืออะไรอะ โอ้โห โกโก้สบู่ โอ้ย จากใครนี่เดี๋ยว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  นี่ครับโกโก้สบู่ จากคุณแม่มยุรา ร่วมทำบุญกับพี่นาทีโกโก้สามกล่องสบู่สิบสองก้อนโอ้ เอฟ ซี ครับเป็นสบู่โกโก้เต็มเลย เอาไปให้น้องๆได้ใช้สบู่กัน โกโก้เดี๋ยวเอาไปชงกินกัน มีของใครอีกเดี๋ยวแป๊บนึง โกโก้จากคุณแม่จุรีพรโอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณแม่มากจริงใจ โกโก้จากคุณแม่จุรีพรสิบห้ากล่องสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ สิบห้ากล่องโอเค ตอนนี้ของโกโก้สามกล่อง ร่วมทำบุญ กับพี่นาทีจากคุณแนท คุณแนทนะ แล้วคุณนี่ โอ้ดีครับนี่ครับแม่ เด็กๆจะได้กินโกโก้กันแล้ว ก็ได้สบู่ใช้ด้วย สบู่ ธรรมชาติหอมถึงแล้วสิครับถึงแล้วครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่จุรีพรพี่แนทนะครับนะแล้วก็อ่า คุณแม่มายุราด้วยนะครับเด็กๆได้กินแล้วนะครับถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว เย้ เดี๋ยวเราเอาขึ้นรถกันดีกว่าเดี๋ยวเราเอาขึ้นรถกัน เพราะว่าวันนี้จะไปแมคโคร วันนี้จะไปแมคโครซื้อของขนมให้น้องๆกัน นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปทำบุญกันแล้ว นะครับ พรุ่งนี้ทางก็จะเดินทาง ทำบุญกันแล้ว เก็บไว้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรา แพ็คใส่นี่ก่อน แล้วก็จะเดินทางไปทำบุญน้องๆได้กินกับโกโก้ อ่าอิสระโทรมาว่า อ่า ให้สั่งน้ำแข็งไว้จะชงโกโก้ให้น้องๆทาน ก็เดี๋ยวให้ทางโรงเรียนนะครับ สั่งน้ำแข็งไว้นะครับ ก็จะชงโกโก้ให้น้องๆดื่ม นะครับแล้วก็เอาไว้ให้มอบให้กับผอ.และคุณครูไว้ทานด้วยแล้วก็เด็กๆไว้ทานกัน แล้วก็มีนี่ไง แคบหมู นี่แคบหมู กินวันนี้ขี้ตอนบ่าย หรือกินวันนี้ขี้พรุ่งนี้ น่าจะกินวันนี้ขี้ตอนบ่ายจากนี่ติ๊กกี้ กับจิโกเจแปนนะครับจิโกเจแปนนะครับใครสนใจสั่งได้ที่ศูนย์ แปด สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า สอง สาม สามนะนี่ เดี๋ยวเรา ผ่านภาพผ่านภาพ เดี๋ยวเรา แกะกินก่อนแกะกินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปแกะกินกันก่อน ต้องชิมก่อน มาซีเดี๋ยวเราเอาของขึ้นรถก่อนเอาของขึ้นรถก่อน เอฟซี แคบหมูจิโก รัก รักของน้องกิน <coughs> เหนื่อย <coughs> ยกของรถเหนื่อย รับของน้องๆมากินก่อน <coughs> นี่ครับ กินวันนี้ กินตอนนี้ขี้ตอนบ่าย กินเช้านี้ขี้เย็นนี้ครับ หยอกหยอกหยอก เรามาดูที่กินอร่อยไหมนะ อืม อืม ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง อืม ไม่อยากจะเชื่อ รสชาติ กลมกล่อม เค็มเค็มมันมันๆ ไม่เค็มมาก กลมกล่อม อืม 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 เจ๊พัด เจ๊พัดลูก อืม มันอร่อยขนาดนี้ สั่งดีอะไรสั่งสั่งสั่ง อืม อืมไม่ต้องกลัวอ้วน ไม่ต้องกลัวอ้วนเดี๋ยวค่อยลด มันอร่อยอย่างนี้ อืม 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 อร่อย เดี๋ยวรักไปห่อหนึ่ง เอาไปกินตอนเอาไปกินตอนกลับมา อืม ขอบคุณน้องจิโก้ด้วยนะครับที่ร่วมบุญเข้ามาด้วยน้องจิโก้ทำมาอืมดูดิ อืม อืมเดี๋ยวแป๊บนึง ก็ขอบคุณน้องจิโก้ด้วยนะครับที่ร่วมบุญมาด้วยนะครับน้องน้องที่เกิดน้องจิโก้ทำเกินมานะครับขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยวันนี้ผมจะเดินทางไปแมคโครนะครับไปแมคโครไปซื้อของเลยเดี๋ยวไปทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูครับ ว่าซื้ออะไรบ้างจะซื้อเต็มรถเลย มีน้ำ แล้วก็มีขนม ไปให้น้องน้อยทานกัน ส่วนโกโก้มีแล้วโกโก้มีแล้วตอนแรกก็จะซื้อนม นมไม่ต้องมีโกโก้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ
Yeah, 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 yeah. Oh.